สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้ธาตุแสงปีใหม่ใน ไอ ดี สอง ด้วยตั๋วกาชา หกสิบ ใบนะครับ ซึ่ง ไอ ดี สอง ของผมเนี่ย อยากจะได้เจสสิก้าดอกไม้ไว้อาลัยและโคนี่เทพีอามาเทระสึนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้สองตัวนี้เนี่ย ก็อยากจะได้อ่าธาตุแสงในตู้กาชานี้อย่างน้อยหนึ่งตัวครับ ก็เป็นการเช็คดวงภายในตัวของโคจินะครับว่ายังมีดวงหลงเหลือในการเปิดตู้กาชาธาตุแสงหรือเปล่านะครับผม หกสิบ ใบเปิดได้ สิบสอง รอบนะครับสำหรับรูบี้เนี่ยผมขอดองไว้ก่อนนะ เพราะว่าเผื่อผมอยากจะได้อลิติกินะครับผมใน ไอ ดี นี้นะนะครับโอเค ไอ ดี สอง ก็ถ้าเกิดว่าได้เจสสิก้าเนโครแมนเซอร์หรือว่าเจสสิก้าดอกไม้ว่าลายมาเนี่ย จะโหดมากๆครับ หรือถ้าเกิดว่าได้โคนี่มาเจเซอร์เนี่ย ก็บอกไว้เลยว่ายกระดับทีมไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ใช้ ตั๋วกาชาในการสุ่มเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเลื่อนมาที่บอส ซี โอ ดีกว่านะครับ Let's go ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ในกาชาตู้ธาตุแสงปีใหม่นะครับผม เราก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับ โอเค สำหรับกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ สิบเก้า นะครับผมก็เดี๋ยวจะสร้างเร็วๆนี้แหละนะครับผมอดใจเรากันหน่อยนะครับ ผมเองก็อ่าจะว่ายังไงดี มันแบบว่ายังไม่มีเวลาสร้างนะครับผมก็รอๆไปก่อนนะครับ โอเคเนาะอ่ะแป๊บเดียวนะคุณผู้ชมแป๊บเดียวตอนนี้ก็กลางเดือนแล้วมันไวมากเลยนะ เดี๋ยวอีกแป๊บๆก็จะเดือนเดือนเอ่อเดือนมกราคมวันที่ยี่สิบแล้วนะครับผม ตู้พิกอัพธาตุมืดเก่าก็จะมาให้เราสุ่มแล้ว <laughs> คือแบบไวมากเลยนะครับผมก็ต้องเตรียมตัวเตรียมรูบี้เตรียมเอ่อตั๋วกาชาให้พร้อมนะ แบ่งเปิดนะครับคุณผู้ชมแบ่งเปิดก็ได้ เจ้าตั๋วกาชาเปิดในตู้ธาตุแสงเก่า แล้วก็จะเอารูบี้เปิดในตู้ธาตุมืดเก่าก็ได้แต่ว่าขอให้เหลือ โอ้โหบอสหัวหน้าทีมมาแล้วนะครับผม โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม เรียบร้อยฮะ โอเค โคจิยังเหลือดวงไว้เปิดอยู่ฮะ <laughs> โอเคเนาะ ตามนั้นแหละครับ ก็อ่าเดือนหน้าเนี่ยโคลโบมันจะมาครับ ซึ่งผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยพยายามนะครับผมเหลือตัวเหลือตั๋วกาชากับรูบี้ไว้นะครับเผื่อเดือนโคลโบเนี่ยมันมีตัวที่เก่งมากๆที่เอามาโค่นตัวในตัวหนึ่งอย่างเช่นเมเรลดัตได้ อย่างเช่นเอลซ่าได้เนี่ยแล้วก็จะแบบอาจจะเสียใจนะ ในเมื่อเราแบบไม่มีอ่ารูบี้หรือว่าตั๋วกาชาเปิดนะครับ อืม โอเค ต่อมาเลยครับผม มา ได้บอสหัวหน้าทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแหละครับธาตุแสงแต่อยากได้เจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรมากเลยนะโอ้โหซัลลี่ตุ๊กตาดารุมะนะครับผม โอเคมาฮะ โคนี่อามาจารุสึก็ได้นะเทพีอามาจารุสึนะทางเกม <laughs> นะครับแต่ก็ยังดีครับได้ธาตุแสงมาแล้วหนึ่งตัวก็อุ่นใจแล้วครับผมผมก็ไม่อยากจะโลภมากนะเพราะว่าเขาเอามาให้เราสุ่มแล้วนะครับแล้วก็ต้องสุ่มแบบ ใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะครับตู้กาชายังเหลืออีกหกวันนะครับผมเราไม่ต้องรีบร้อนไปนะ รูบี้นะครับผมก็ถ้าใครแบบอยากจะเปิดก็เปิดได้นะรีลีกวันเสาร์สัปดาห์นี้นะครับผม โอเค มาฮะเลื่อนไปที่มนฮอกกี้ไม่รู้ว่าจะได้ธาตุแสงหรือเปล่านะโอ้โหบราวเด็กประถมนะครับโอเค ปึ๊บออกไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะไม่ครบตัวนะครับผมเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยสามสี่ห้า หกเจ็ดโอ้โหเจ็ดตัวครับมันไม่ได้ว่ะผมว่าผมแบบอุตส่าห์ว่าจะเลื่อนแบบซักหลายตัวแต่ว่ามันไม่ได้ฮะตัวกาชามันไม่พอเลยครับโอเค เลื่อนไปที่โคทีอ่าโคนี่เทพีอามาทะเลสือครับเผื่อมันได้นะธาตุแสงเลยครับผมเป็นตัวของมันเองโอ้โหโคนี่เล่นน้ำโอ้นึกว่าจะได้ตัวของมันเองแล้วนะครับตกใจหมดเห็นชื่อโคนี่แบบนี้นะครับผม มาฮะอีกประมาณยี่สิบใบนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคอย่างไรก็ได้บอสบอสหัวหน้าทีมเนี่ยมาเป็นตัวแปรรูปของทีมโอเคซัลลี่เด็กอนุบาลนะครับผมได้มาแล้วครับธาตุแสงตัวที่สอง <laughs> โอเคฮะโอเคโอเคอย่างไรก็ได้ดีหรอกนะครับ มาแต่ว่าเจสสิก้าต่อไว้ไว้อะไรไม่มาเลยเหรอ อยากจะให้มาเลยนะคือถ้ามันมาผมอาจจะแบบ อาจจะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คงจะเปิดด้วยรูบี้อีกนะครับลุ้นอามาเทเลสึนะ <laughs> โอ้โหล็อกเก็ตชาวนะครับ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยนะครับผม ไอดีนี้เนี่ยต้องการธาตุแสงมากๆครับซึ่งมันไม่ได้เลยนะครับผมคือแบบว่าไม่ได้ตัวเจสสิก้าในคอมเมนเซอร์หรือว่าเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรเลยโคนี่มาก็ได้นะโอ้โหเรียบร้อยฮะบราวน์พเนจรอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมเปิดในตัวของเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรนั่นแหละนะครับผมถ้ามันได้ก็ดีไปถ้ามันไม่ได้ก็จบครับ สรุปแล้วนะครับเราก็ได้ตัวธาตุแสงมาสองตัวนะครับผมก็คือบอสหัวหน้าทีมและซัลลี่เด็กอนุบาลนะครับโอ้โหซัลลี่รถเข็นเด็กน้อยนะฮะเรียบร้อยครับ ถือว่าผมยังมีดวงอยู่นะคุณผู้ชมนะครับถือว่าผมยังมีดวงอยู่นะอ่า ตามจริงก็อยากจะใช้ ruby เปิดหรอกแต่ว่า คือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมเนี่ย อาจจะเปิดตู้กาชา เพิ่มโอกาสได้รับกบ hyper เรโอนาร์ดอยู่ครับ เพราะว่าอยากจะได้กบ hyper เนี่ยมาอัปเกรดบราวเทพแห่งจันทราซึคุโยมิครับ ซึ่งมันจะได้อีกสองตัวก็คือในนี้ครับผมนี่นะครับ ในดารุมะเสือนำโชคยี่สิบสองอันเมื่อได้เมื่อสะสมครบนะครับเนี่ยมันก็จะได้ แล้วก็ใน จุดแลกเปลี่ยนกิลครับอีกหนึ่งตัว ซึ่งผมยังเก็บดาวไม่ครบครับผม ก็จะเป็นสิบแปดตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าผมสะสม ruby ให้ถึงหกร้อย ruby ก็มีโอกาสได้กบ hyper อย่างละหนึ่งตัวครับต่อรอบ นั่นแหละครับ ผมก็เลยลังเลนะครับผม ซันนี่เดอะอุนุบาเนี่ยผมมีเลยนะคุณผู้ชมนะครับเสียดายจัดเลยนะครับ ผมมีโอ้โหมีสามตัวแม่เจ้า โอเคบอสหัวหน้าทีมนะครับ ได้มาก็ดีไปนะครับผม ไม่โลภมากนะ โลภมากลาภหายนะครับผม โอเค มีวัสดุพร้อมอัพไหมเนี่ย โอ้โห เสียดายจัดเลยยังไม่มีพร้อมนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยแต่ว่ากบเยอะอยู่นะ เอากบยัดเลยดีไหมเนี่ย เพราะว่าแบบ เอ่อ คือกบแดงผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ประมาณนั้นครับ แต่มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย พอไหม ผมคิดว่าน่าจะพอนะ ผมขี้เกียจ ผมขี้เกียจไปเจ็บไปเก็บในเสด็จจุติด้วยสิ เออไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยเอาแบบเดี๋ยวไปเก็บนอกรอบมาแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากจะเปลืองกบ เผื่อแบบโคโลโบมาแล้วผมยังเล่นอันนี้อยู่ก็แบบได้ตัวดีๆมาก็คงจะแบบไม่มีกบแดงยัดใส่นะครับ โอเค ผลสรุปนะครับ หกสิบ ruby ก็ เอ้ย หกสิบ อ่า การ์ด หรือว่าตั๋วกาชา หกสิบ ใบเนี่ย เอ่อ ยังไม่ได้เจสสิก้า ดอกไม้ว่าอะไรครับ และก็ยังไม่ได้โคนี่ เทพีอมาเทระสึนะ ผมคิดว่าตู้นี้นะครับ เป็นตู้ที่ดีนะ มันมีโอกาสออกธาตุแสงเนี่ยเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ได้เลยนะครับผม ก็ผมเห็นหลายคนอยู่ที่ไม่ได้อะไรเลยในธาตุแสงนะ สักตัวก็ยังไม่ได้เลยก็ต้องแบบต้องรอจังหวะแล้วเนาะ ซึ่งมันต้องเป็นของเรานะคุณผู้ชมนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้นะ ก็สู้ๆกันนะครับทุกคนนะครับ ขอให้ได้ตัวที่ทุกคนอยากจะต้องการได้นะครับ สำหรับ ไอ ดี สองผมก็ต้องสู้ต่อไปนะ ก็ รูบี้ขอคิดก่อน ขอคิดก่อนครับรูบี้ว่าจะเอาไปเปิดดีหรือเปล่า <laughs> เออ จริงๆคือแบบอยากจะแบบเปิดนะ แต่ว่า มันไม่มีอะไรมาการันตีว่าผมจะได้ตัว เอ่อ ตัวเจสสิก้า ดอกไม้ว่าอะไรกับตัวโคนี่เทพีมาเทเลสึครับ อืม แต่อย่างน้อยผมก็ได้สองตัวนะธาตุแสงนะครับผมในหกสิบใบนะครับ ถือว่าไม่เกลือก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่ามันยังมีหลายคนที่เกลือมากกว่าผมอยู่นะครับ เล่น พี วี พี สักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับแต่ว่าก็รีเจอทีมตึงๆมากเลยอ่ะเยอะมากนะครับผมเพราะว่าใกล้จะรีลีกแล้วนะครับ คือเอลซ่าเดี๋ยวนี้คือเก่งมากเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรคือแบบใครได้นี่คือแบบสุ่มใครสุ่มได้นี่คือแบบดีจัดเลยนะเพราะว่ามันใช้ได้ทุกลีกเลยนะครับเจสสิก้าเป็นตัวแบกของแต่ละคน ของหลายคนเลยนะครับสำหรับเจสสิก้านะ ส่วนผมเองเนี่ยก็คงจะแบบ ถ้ามันเปิดได้ก็ได้ดีไปครับผมถ้ามันเปิดไม่ได้ก็ต้องเก็บต่อไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งสักเดือนหนึ่งมันก็จะเอามาขายอีกครับสำหรับเจสสิก้าดอกไม้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนแหละครับผม ถ้าเราได้ของไวเราอาจจะหมดสนุกกับเกม LINE Rangers ก็ได้ประมาณนั้นแบบว่าเราได้ตัวละครที่เราอยากได้มาหมดแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปสุ่มไปก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบมีความสนุกอะไรแบบนี้เนาะอืมผมก็ไม่อยากจะให้ผมเป็นแบบนั้นนะฮะ ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับผม แต่โอเคมาฮะ อ่าคุณชิโรโกะนะครับคนที่ซื้อ ไอ ดี หกผมไปนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับ ไอ ดี หกผมก็ขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ใครที่ยังไม่รู้นะก็ประกาศไว้เลยว่าไอ ไอ ดี หกผมเนี่ยขายไปแล้วนะครับก็ขายไปแล้วขายไปหลายวันแล้วนะครับผมก่อนที่ธาตุแสงจะมาอีกนะครับ ไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะเพราะว่ามันก็เป็นแค่อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผม ของช่องผมนะครับโอเค รอบนี้น่าจะชนะนะ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมได้เจสสิก้าในคอมเมนเซอร์มานะมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แต่ผมอยากได้จริงๆนะเจสสิก้าแต่แบบคือแบบผมอยากได้อริตกิมากกว่าเออเพราะว่าอริตกิเนี่ยผมอยากจะเอามารี skill ให้โมชูเจนลี่กับเจมืดครับเออ จริงๆ โอ้โหไก่บี้อันนี้โปรนะครับโปรแน่นอนนะครับได้ตัวธาตุแสงเจ็ดตัวเนี่ยโปรแน่นอนครับผมไก่บี้เหรอไก่บี้อะไรอยู่เพชรหนึ่งนะครับผม ตีเลยฮะ โอ้โห คือถ้าเกิดว่าพวกโปรมันสุ่มได้ธาตุแสงเยอะๆเนี่ยผมก็แอบน้อยใจนะเออแบบโอ้โหอะไรวะ ไม่น่าโปรเลยแบบมันเสียของมากอะเนาะ ประมาณนั้นฮะเรียบร้อยครับรอบนี้ก็ชนะโปรไปนะครับผม ก็ช่วยกันตีโปรให้ไปตกหลีกเยอะๆนะคุณผู้ชม จะได้แบบไม่เป็นภาระของลูกหลานนะฮะ <laughs> ไม่ไม่เป็นภาระของ พี วี พี คนอื่นนะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เอลซ่านะเอลซ่าจะเป็นตัวที่แบบแบกแบกทีมนี้ดีมากๆบอกตรงๆนะครับแบกทีมของศัตรูดีมากๆคือแบบตัวเดียวยืนไหว ตัวเดียวยืนยืนไหวอ่ะคุณผู้ชม เอลซ่ามันคล้ายๆกับตอนที่ไทกะมาใหม่ๆอะครับแบบว่ายืนแทงได้ดีอ่ะแบบเป็นตัวแท้งอ่ะประมาณนั้นฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะเอลซ่านะครับผม มันออกมาหลายวิมากเนี่ยโดนไม่โดน skill เจมมืดเลยอ่ะนะครับแต่ว่าโดน skill มูชุดอ่ามูชุเจลลี่อยู่นะครับ โอเคเนี่ยเห็นไหมมันขึ้น skill พลาดพลาดพลาดไปหลายรอบมากนะครับผมเนี่ย ตัวเดียวอ่ะยังยืนไหวเลยอ่ะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะ คือแบบมันยืนไหวอ่ะเออยืนนานมากด้วยนะครับ โอเค มาฮะ เอลซ่าเป็นยังไงบ้าง นี่ พาทัวร์เลยฮะ พาทัวร์เลย ให้ดูเลยความแข็งแกร่งของเอลซ่าเมื่อติดเกียร์ดีๆ แล้วก็เป็นร่าง Hyper Max นะครับ โอเค รอบนี้ก็น่าจะชนะนะ เพราะว่า อ่า ทีมผมมันปล่อยตัวเร็วกว่า แล้ว เอ้ย ทีมผมมันปล่อยตัวได้สิบตัว แล้วก็มี combo ตัดแร่ครับผม โอเค เฮ้ยเสียดายไม่ได้เจสสิก้าต่อไหมว่าอะไร หรือว่าโคนี่เทพีมาเทเลสึเลย ถ้าได้สองในหนึ่งในสองนี้คือแบบจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะคุณผู้ชมดีมากๆด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห อิจฉาคนได้เจสสิก้ามากเลยนะครับ เจสสิก้าแสงนะอ่ะลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร เล่นใหม่ก็ได้นะครับผม มา ทีมนี้มีตัวมีตัวบินหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าผมตาฝาดไปแบบว่าไม่มีตัวบิน แต่ที่จริงแล้วมีตัวบิน โอ้มูนชิเจลลี่ โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ผมแบบว่าหลีกเลี่ยงการสู้กับมูนชิเจลลี่ที่มีอ่าที่มีตัวเอลซ่าอยู่ด้วย คือแบบมันจะรี skill ดีมากอะ โอเคฮะ คือผมไม่รู้นะว่า pick up ธาตุมืดตัวเก่าอ่ะ มันจะมีอริตกิมาหรือเปล่า แต่ผมคาดหวังให้มันมามากนะครับสำหรับอริตกิ เจมืดก็อยากจะให้มันมานะ นะครับผม เพราะว่าหลายคนก็ต้องการมากๆ เห็นไหมเจมืดผมร่าง Hyper Max ละคือแบบดีมากนะครับผม แต่ผมอยากจะได้ คือตอนนี้ผมอยากจะได้โคนิสล็อตกับอริตกินะครับผมในตู้กาชาธาตุมืดตัวเก่า ถ้าแสงผมอยากได้เจสสิก้าเนโครมาเซอร์กับโคนี่เทพีอามาเทเลสึครับ ประมาณนั้น เห็นไหมครับ ความเก่งกาจของเอลซ่านะ คือแบบมันสามารถช่วยทีมได้ดีมากๆครับ โอเคบอสจระเข้แต่ทำไมชินโนสเกะไม่ตายสักทีเนี่ย ไทกะผมฉีดไม่ค่อยแรงหรอ น่าจะใช่แหละมั้ง สงสัยแบบมี buff หลบทักษะเยอะไปสำหรับชินโนสเกะของทีมศัตรูนะครับ โอเค แต่ผมมาดันหน้าป้อมแล้วไง โดน combo ตัดแรกผมไปนะครับ ดีอยู่นะฮะ รอบนี้ก็ชนะไปนะครับ เป็นการตีลีก พี วี พี ก่อนจบลีกแล้วกันนะครับผม เอาไปเอามา ไอ ดี สองผมจะขึ้น Master สามได้แล้วนะเนี่ย ที่จริงมันขึ้นได้แล้วแหละครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเล่นนะครับ ไม่ได้ซื้อขนนกตีด้วยนะฮะ เอ่อทีมนี้นะครับ มีอ่าที่จริงคือสู้ได้แต่ว่าไม่อยากสู้นะครับ เป็นคนไทย เอ่อ ทีมสุดท้ายนะคุณผู้ชมรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการตีพีตีลีก พี วี พี มันเพลินอ่ะอันนี้เป็นสายโปรนะฮะ โปรแน่นอนอ่ะนะครับ เพราะว่าเอ่อถึงแม้ว่าจะเกียร์ดี แต่ว่าตัวละครมันผ่านไม่ได้ครับ มันอยู่เพชรหนึ่งไม่ได้สำหรับตัวละครพวกนี้นะฮะ แบบว่าตัวละครน้อยเกินไปอ่ะ แล้วก็เลเวลน้อยเกินไปนะครับ โอเคฮะ หรือว่าเขาใช้ตัวบินแบกก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นตัวบินเลเวลร้อยสี่สิบเองอะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเอ่อขอดูในหน้าทีมเขาก่อนนะครับว่า มีเกียร์ยังไงบ้างนะครับ โอเค เผื่อแบบว่าเป็นทีมที่แบบ ไม่เปิดเผยตัวตนอ่ะ เป็นโปรแน่นอนแหละครับผม น่าจะเป็นโปรแหละนะครับ ขึ้นมาเพชรหนึ่งได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผม เป็นโปรแน่นอน โอเคครับผมคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาเปิดกาชาตู้ธาตุแสงปีใหม่ใน ไอ ดี สอง เนาะก็ผลสรุปคือได้มา สองตัวนะครับผมก็คือซัลลี่เด็กอนุบาลกับบอสหัวหน้าทีมนะครับ ก็ใครได้อะไรบ้างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตเนมินนาบ๊ายบายครับผม